ต่อไปนะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้ Icon Decision นะครับ ซึ่งจากตัวอย่างจะได้ประยุกต์ใช้กับการสร้างคลังข้อสอบ ดูตัวอย่างนะครับ จากตัวอย่างที่1นะครับ เราก็จะให้มันทำการ random ข้อสอบขึ้นมานะครับเป็นข้อที่ 1 แล้วเราก็จะพิมพ์คำตอบลงไป แล้วก็จะแสดงข้อสอบข้อที่2นะครับ แล้วก็แสดงข้อสอบข้อที่3นะครับ จากนั้นถ้าเกิดเราทำถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อก็จะแสดงคำตอบขึ้นมานะครับ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างนะครับ จากที่ทั้งหมดเมื่อกี้เรามีข้อสอบอยู่ทั้งหมด 5 ข้อ และผมจะใช้ไอคอน decision นะครับ เป็นตัวกำหนดว่าข้อสอบที่เราจะนำมาแสดง จะแสดงหมดกี่ข้อนะครับ ซึ่งในการแสดงนั้นเราจะทำให้กำหนดได้ว่านะครับ จะทำการ random นะครับ เพื่อที่จะเวลาที่จะทำข้อสอบนะครับ เราจะได้ไม่จำเจอยู่กับข้อสอบเดิมๆนะครับ ขั้นตอนแรกเราจะต้องทำการสร้างข้อสอบก่อนนะครับ จากตัวอย่างผมได้ทำการสร้างข้อสอบทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ซึ่งข้อสอบที่เราสร้างนะครับ เราจะต้องทำการเพิ่มเติมเข้ามานะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ดูตัวอย่าง เราจะต้องเพิ่มนะครับ ตัวแปรตัวแปรหนึ่งชื่อว่าตัวแปร i ขึ้นมานะครับ โดยที่ตัวแปร i จะต้องอยู่ภายใต้วงเล็บปีกา แบบตัวอย่างนะครับ จากนั้นนะครับที่ไอคอน Display เราจะทำการคลิกขวา แล้วเลือกที่ Calculation แล้วให้เราพิมพ์นะครับ i เท่ากับ i บวก1นะครับ เพื่อเป็นการรันหมายเลขข้อให้กับข้อสอบของเรา จากนั้นนะครับเราก็ทำแบบนี้ให้กับข้อสอบทุกๆข้อนะครับ จากตัวอย่างผมทำการสร้างไว้ 5 ข้อ จากนั้นเราก็จะนำตัว decision มาวางไว้ โดยที่ตัว decision นี้จะเป็นตัวที่จะกำหนดนะครับว่า เราจะทำการ random ข้อสอบกี่ข้อนะครับ เมื่อเรานำ decision มาวางแล้วให้เอาข้อสอบนะครับ ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ย้ายมาอยู่ภายใต้ไอคอน decision นะครับ เราจะเห็นว่าตอนนี้ข้อสอบของเรานะครับ จะอยู่ภายใต้ decision แล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้คลิกที่ตัว decision แล้วมากำหนดที่ property ของมันนะครับ อย่างแรกให้เราเลือกที่ repeat นะครับ เลือกเป็น fix number of time นะครับ ก็คือกำหนดว่าจะให้ทำการทำข้อสอบกี่ข้อ ตรงนี้ผมจะกำหนดให้ทำ3ข้อ ก็จะพิมพ์เลข 3 ลงไป ต่อมา branch นะครับ ให้เราเปลี่ยนนะครับ เลือกเป็น random to unused path นะครับ ก็คือระบบเขาจะทำการ random นะครับทำการสุ่มขึ้นมา โดยที่จะสุ่มไปยังข้อที่เราไม่เคยทำนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ จากนั้น ให้เรานำไอคอน Display มาวางไว้นะครับ ภายใต้ไอคอน Display นะครับ เราก็ต้องพิมพ์ตามนะครับ ดังนี้ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ได้คะแนนทั้งสิ้นในวงเล็บเป็น total score นะครับ หรือทำผิดกี่ข้อนะครับ ก็ในวงเล็บเป็น total correct ทำถูกทำผิดกี่ข้อนะครับ เป็น total wrong นะครับ ตรงนี้เขียนผิด
เที่ยวกันเมื่อไหร่จ๊ะ
นะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนเป็นทำถูก
ผอมลงหน่อยนะ
นะครับ แค่นี้นะครับเราก็จะทำให้รู้ว่าเราทำข้อสอบถูกกี่ข้อผิดกี่ข้อนะครับ ทีนี้เราลองมาทำการรันดูนะครับ ว่าสิ่งที่เราทำเป็นยังไงบ้าง เห็นไหมครับ อันนี้คือข้อที่1นะครับ เขาก็จะเป็น ant นะครับ คือมด
เป็นสะพานไม้ด้วย
นะครับ ข้อที่2เป็นสุนัข ข้อที่3นะครับ ก็เป็น Google นะครับ ทีนี้เราลองมารันอีกหนึ่งรอบนะครับ ข้อที่1ที่เราได้ก็เป็นแมว ข้อที่2เป็นมด ข้อที่3ก็เป็น Search Engine นะครับ จะสังเกตเห็นว่าเวลาที่เรา random ข้อสอบขึ้นมาแต่ละครั้งนะครับ ข้อสอบก็จะไม่ซ้ำกันนะครับ เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้นะครับในการสร้างคลังข้อสอบได้นะครับ